มากกว่าเพราะว่าถามว่าพอไปถึงเราก็ต้องไปแบบคุยงานอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอากาศมันก็ดีใช่ไม่ร้อน
ค่ะ
มีเวลาได้ไปแบบสวงสวีทอะไรกันสองต่อสองไหม
สองต่อสองนะคะไม่เลยค่ะอยู่กันแบบก๊วนใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะเฮฮามากกว่าไปแบบแอบนั่งร้านกาแฟแล้วก็แบบโอ๊ยคนนี้หน้าตาดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายอ่ะค่ะ
สวีทหวานกันไหมเหรอคะก็ ก็มีบ้างแหละอากาศมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็ happy เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้นะแบบจริงก็อยู่ในช่วงสอบแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่เคก็ทำงานเยอะทีนี้เนี่ยพอพอได้ไปก็เหมือนแบบได้พักผ่อนด้วยใช่ได้พักสมอง
ค่ะ แอบ ค่ะแอบเสียดายไหมเพราะว่าแบบไม่ได้ไปเที่ยวกันแบบเออแบบจริงจังเลยถือโอกาสแบบไปเมืองนอกทั้งทีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ ไม่ได้ไปเที่ยวจริงจังเหรอคะก็อยากไปเหมือนกันนะความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูจริงก็ทำงานมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆทีที่จะได้ไปเที่ยวปกติเนี่ยไปต่างประเทศก็แบบไปคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการได้ไปเที่ยวที่ดี
แสดงว่าทริปหน้าเราก็มีวางแผนไว้แล้วไหมว่าทริปหน้าเออ
วางแผนไหม
ทริปหน้าเหรอคะก็มีค่ะมีค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปกับพี่เคนนะคะเป็นครั้งแรกที่จะได้ออกนอกเอเชีย
ต้องไปกันนะอะไรอย่าง อ๋อ
<laughs> ใช่ปกติเนี่ยปกติที่แบบไปทำงานมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะคือไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยนะคะไปทำงานก็คือไปร้องเพลงอยู่นั่นแหละญี่ปุ่นเกาหลีมาเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นครั้งแรกที่จะได้ออกไปเที่ยวบ้าง
ไปไหนอะไรยังไง
อันนี้ไปที่ไหน
ที่ไหนคะบอก
ไปที่ไหนครับ
ไปอังกฤษค่ะไปอังกฤษใช่แล้วก็ฝรั่งเศสไปอิตาลีก็ไปกับน้องที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเขาไปเรียนแล้วเราก็เออเหมือนแบบไปเที่ยวด้วยไปฉลองวันเกิดกับน้องน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ชวนพี่เคนไปด้วยเหรอคะ
พี่เฮนก็ขอไปค่ะแต่ว่าไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีระยะห่างกันบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ไม่น้อยใจ
ก็ไม่น้อยก็ไม่น้อย
พี่เคนไม่น้อยใจ
ตอนแรกเขาก็แบบเออทำไมไม่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากพาหนูจีแบบไปเที่ยวแบบต่างประเทศแบบเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกแบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้าเกิดในอนาคตเดี๋ยวมันก็คงมีโอกาสแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เราจะไปสักกี่วันครับหนุ่มจีนแผนไว้
เอ่อไปสักกี่วันเหรอคะน่าจะประมาณเอ่ออาทิตย์กว่าสองอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยค่ะยังยังยังไม่ได้แบบ fix แน่นอน
อย่างอย่างแบบนี้พี่พี่เคนน้อยใจจะหาทริปแบบว่าง้อเขาไหมคะ
เออ
ชดเชยไหมเหรอคะก็ ทำทีมชดเชยไหมเหรอคะก็ไม่ยังไม่ได้คุยกันนะคะคืออาจจะเป็นปีหน้าไปเลยเพราะว่าปีนี้ขนมจีนไปเที่ยวค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยไปเที่ยวไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปเกาหลีใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องไปร้องเพลงงานไทย
ค่ะ
festival ที่ที่โตเกียวด้วยใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้
ค่ะอ่ะขออนุญาตกลับไปถามพี่เอาเรื่องจบ
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตกลับไปถามเรื่องธุรกิจนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่จ๊ะกับครั้งนี้
ตอนนี้ยังยังไม่ได้มีแบบว่ายอดที่แน่นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันมันอยู่ในช่วงการพูดคุยกันอยู่ยังไม่ได้แบบว่าลงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอยากเลือกอะไรที่มันแบบว่าตอบสนองหรือว่าแบบเป็นอะไรที่ตรงใจวัยรุ่นที่สุดเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยแบบเอ่อ เกี่ยวกับความสวยความงามมันมีค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายกลุ่มเป้าหมายมันก็แบบเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะหาอะไรที่ใหม่แล้วก็เอ่อสนุกกว่าเดิมเอามาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราลงทุนกับพี่กงพี่เกณฑ์เราหวั่นไหมว่าจะมีแบบปัญหาในความไม่ทางธุรกิจ
ได้เออปัญหา
ทุกคนก็บอกใช่แต่ว่าคือก็คุยกันนะคะคือเราก็คุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญแบบเอ่อก็ มีแบบพี่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะจริงๆกับพี่เคนมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดให้เคลียร์อะไรเงี้ยค่ะ
เราได้ตั้งงบไว้ไหมคะว่าจะแบบเท่าไหร่ดีสำหรับครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ใจสิบล้านถึงไหม
อ๋อยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่ไม่ยังไม่อยากพูดเรื่องตัวจำนวนตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอนจริงๆไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่ค่ะ
อ่า
ขนมจีนเดี๋ยวนี้ดาราแบบหันมาทำธุรกิจกันมากขึ้นกลัวจะมีการแข่งขันอะไร
เออ
ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเราเข้ามาในตลาดค่อนข้างช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจอาจจะเป็นอะไรที่ต้องสู้หนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูดูไว้หลายๆทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่เราต้องมองให้รอบคอบในแง่แบบการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกทำธุรกิจทั้งที่งานในวงการเราก็เยอะ
ก็เป็นอะไรที่ชอบค่ะเพราะว่าหนูจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าเวลาพอฟังเรื่องนี้หรือว่าเห็นใครที่เขาทำ business เก่งๆเราก็ชอบที่จะฟังเขาคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ลองมาใช้ประสบการณ์ที่เราเคยได้ยินมาบ้างมาลองทำเองก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เตรียมแบบจะฟงจะเฟดตัวใช่ไหมจีน
ยังยังค่ะเพราะว่างานวงการก็ ชอบแล้วก็รักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรามั่นใจว่าจะไม่มีปัญหากับพี่เคนแน่นอนเรื่องปัญหาธุรกิจ
ตัว
กลัวใช่ไหมหนูจริงก็แอบกลัวเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะเพราะว่าพี่เคนบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่เคนจะยอม <laughs> พี่เคนจะยอม
ยอมตลอด
ใช่จะยอมจะยอมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเนาะโอเค